วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงของทั้งดาวดีและดาวร้าย จะนำมาซึ่งโอกาสที่มาพร้อมกับอุปสรรค ลัคนาราศีมังกร สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับความท้าทายได้เริ่มขึ้น เข้าสู่ภาวะของการแก้ปัญหาอย่างเต็มตัว การที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ ทั้งหาทรัพย์และสะสางหนี้สิน มักเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ที่คนอื่นมองไม่เห็น พาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ มีการเดินทางการไปมาหาสู่การปรึกษาหารือ การจัดการเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ ติดต่อราชการหลายหน่วยงาน พาตัวเองไปอบรมเรียนรู้หลักสูตรระยะสั้นๆ เพื่อปรับตัวกับบทบาทหน้าที่ใหม่ๆ เรื่องของสุขภาพยังไม่ควรประมาท โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วกลับมารบกวนใหม่ได้ ความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดและเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก สำหรับช่องนี้นะคะ การตีความจะยึดดูจากลัคนาเป็นหลัก ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ลัคนาจะหาได้จากการผูกดวงค่ะ ที่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ทราบเวลาเกิด ก็ฟังจากราศีตามเดือนเกิดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางได้ คลิปนี้นะคะ เรายังคงเป็นคลิปพิเศษอยู่นะคะ เราเพิ่งจบคลิปของพระราหูกับมฤตยูไป ส่วนคลิปนี้จะพูดถึงอิทธิพลของพระเสาร์กับพระพฤหัสค่ะ ที่จะย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกัน ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวคู่ตรงข้ามกันโดยธรรมชาติค่ะ ประธานดาวฝ่ายดีกับประธานดาวฝ่ายร้าย ดาวแห่งโอกาสนะคะ และดาวแห่งความมานะพยายาม แต่มักจะมาในรูปแบบของอุปสรรคค่ะ เพื่อที่จะดึงศักยภาพบางอย่างในตัวคุณออกมา สำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะเห็นว่าหลังจาก 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะมีอิทธิพลอยู่ที่ราศีมิถุนและราศีกรกฎ ส่วนดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ การขยับครั้งนี้นะคะ ก็มาเพียงแค่ชั่วคราว หลัง 22 สิงหาคมนะคะ ก็จะถอยหลังกลับมากุมร่วมกับพระราหูที่ราศีกุม ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีกับปลายปีนี้นะคะ จะให้ผลที่แตกต่างกัน มาดูกันนะคะว่าคุณควรใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะในช่วงกลางปี หรือนะคะควรเตรียมตัววางแผนสำหรับการเดินหน้าต่อ หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนนะคะมาตั้งรับประคับประคองสถานการณ์ในช่วงปลายปีอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ S.Sister นะคะกำลังจะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ จะเริ่มกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือโอกาสนะคะที่ดาวสำคัญสำคัญย้ายค่ะ เป็นจุดตั้งต้นของการทำสิ่งใหม่ๆ หลักสูตร 6 เดือนนะคะ คือเรียนกันแบบเอาไปใช้งานได้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่รู้แต่ทฤษฎี ท่านใดนะคะสนใจอยากที่จะวิเคราะห์ดวงดาวเพื่อวางแผนชีวิตตัวเองได้ สามารถเข้ามาฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนตัดสินใจได้นะคะ ที่กลุ่มผู้สนใจเรียน การสมัครก็ตามหน้าจอที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้แบบกระชั้นชิดแล้ว เป็นผู้ฟังใหม่ แต่ว่าสนใจอยากเรียน ก็คอมเมนต์ว่าสนใจเรียนไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งช่องทางการติดต่อนะคะ เพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ขอประชาสัมพันธ์สั้นๆไว้เท่านี้ค่ะ ซึ่งทั้ง 12 ลัคนาราศีนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำเหมือนกันก็คือ อยากให้คุณดูคลิปนะคะของราหูที่เพิ่งทำจบไปเป็นหลักค่ะ เพราะว่าทั้งราหูและก็มฤตยูนะคะ เขาส่งผลอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองอยู่ณปัจจุบันนะคะ ไม่ขยับไปไหน อย่างน้อยนะคะก็ 1 ปีครึ่งสำหรับราหู ส่วนมฤตยูนะคะมีผลถึงปี 2572 ซึ่งจะเหมาะนะคะกับการวางแผนภาพรวมได้ดีค่ะ ส่วนดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ให้พิจารณาเป็นจุดเสริมค่ะ ทั้งด้านที่ดีและเสียประกอบกัน เพราะว่าดาวจะอยู่ในแต่ละตำแหน่งนะคะ แค่ชั่วคราว จะมาดีมาเสียนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงพอสมควร แค่มาเร็วไปเร็วค่ะ การตีความจะแตกต่างกันในคลิปพิเศษทั้ง2คลิปนี้นะคะ แต่ก็ควรที่จะดูควบคู่กันค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนที่มาจากภพวินาศแล้วก็สหัชชะ ดาวที่เกี่ยวกับผู้คนรอบข้างค่ะ และก็ทุกอย่างนะคะที่มักเน้นทำอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นชนิดที่คาดเดาได้ยาก กำลังเปลี่ยนบทบาทนะคะ หลังวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ดาวจะเข้าไปอยู่ในภพอริ 150 วันค่ะ ประมาณ 5 เดือน และปลายปีนะคะที่ภพปัตตนิอีก 82 วัน ประมาณ 2 เดือนครึ่ง ดาวอยู่ท่ามกลางภพเรือนที่ดีและเสีย ซึ่งถ้าใครนะคะคุณได้ดูคลิปภาพรวมปี 2568 คุณจะเห็นนะคะว่าเราจัดให้ช่วงกลางปีของลัคนาราศีมังกรอยู่ในโซนสีแดง แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เพราะว่าในขณะเดียวกันนะคะ ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพสหัชชะ ภพที่ 3 สำหรับดาวบาปเคราะห์เป็นดาวประจำราศีของคุณด้วย ก็มีด้านที่ดีแฝงอยู่ แค่ว่าที่จัดให้อยู่ในโซนสีแดงนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่ท้าทายความสามารถของพวกคุณที่สุดแล้วสำหรับปีนี้ รูปแบบการใช้ชีวิตบางแง่มุมอาจจะเปลี่ยนไป ในภพอรินี้นะคะ สื่อความหมายได้หลายอย่าง และปลายปีนะคะ อยู่ในโซนสีเหลือง ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่บางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะต้องมีการดึงจังหวะหรือว่ารอโอกาส ถ้ามีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในช่วงกลางปีนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่คุณอาจจะเข้าที่เข้าทางหรือว่าตั้งหลักปรับตัวได้ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย และสำหรับผู้ที่ติดตามช่องกันมานะคะ คุณจะรู้ว่าดาวส่วนใหญ่มักที่จะโคจรวิปริตหรือว่าเดินผิดปกติกันในช่วงปลายปี หรือว่า 4 เดือนสุดท้าย ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นบางอย่างบางเรื่องนะคะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนั้นด้วย และที่สำคัญมากๆก็คือช่วงรอยต่อนี้แหละค่ะ เริ่มที่จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ส่งสัญญาณให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ว อย่างของลัคนาราศีเมษดวงเมืองนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ระหว่างประเทศนะคะ ก็ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องอื่นๆตามไปด้วย ส่วนของพวกคุณค่ะ แรงสั่นสะเทือนจากการย้ายของราหู จะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง มีโอกาสได้พบทั้งหีบสมบัติแล้วก็หนี้สินอยู่ในกล่องเดียวกัน เพราะว่าไม่มีดาวดวงไหนแล้วค่ะ ที่จะให้คุณอย่างเดียวหรือว่าให้โทษอย่างเดียว ราหูนะคะ นอกจากจะทำให้คุณมีไอเดียพลิกแพลงในเรื่องของการทำมาหาได้หาทรัพย์เก่งแล้ว ก็ทำให้คุณมือเติบได้เหมือนกันนะคะ มักเปรียบราหูว่าใจนักเลงค่ะ สายเปย์ ถ้าคุณมีนะคะ พวกคุณจะไม่ค่อยขี้เหนียวกัน ช่วงนี้นะคะ การเงินก็น่าที่จะสะพัดค่ะ ทั้งพัดเข้าแล้วก็พัดออกนะคะ เพราะว่านี่คือตัวแทนของธาตุลมเลยนะคะ เป็นตัวพ่อเลยค่ะ บางวันก็เป็นเหมือนสายลมแห่งโอกาสนะคะ แล้วก็บางวันก็กลายเป็นพายุที่แทบจะทำให้มองไม่เห็นทาง ตอนที่อยู่ในภพสหัสชานะคะ คุณไปขวนขวายตักตวงช่องทางโอกาสจากกลุ่มสังคมภายนอก หรือว่ามีสิ่งที่คุณจะต้องเคลียร์ความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์กับใครบางคนนะคะ มีผลมาถึงปัจจุบันด้วย ตอนนี้นะคะก็เหมือนกับว่ากลับมาให้ความสำคัญกับขุมทรัพย์หรือว่ากระเป๋าสตางค์ของตัวเองค่ะ จากการที่ต้องใช้เงินนะคะไปกับตามแรงดึงดูดหรือว่ากิจกรรมของคนรอบข้าง เรื่องของภาพลักษณ์นะคะ การเข้าสังคม ช่วงนี้ก็จะค่อยๆนะคะ กลับมาให้ความสำคัญกับการจับจ่ายใช้สอยเฉพาะสิ่งที่จำเป็น รวมไปถึงนะคะ ทำให้เริ่มคิดถึงเรื่องของการเก็บการออม การลงทุนที่เป็นประโยชน์ต่ออนาคตของตัวเอง ใส่ใจวางแผนนะคะ เงินได้ดีขึ้น เริ่มหาข้อมูลศึกษาการลงทุนที่เหมาะสม บางคนเปลี่ยนนะคะ หรือว่าย้ายสายงานอาชีพค่ะ จากงานประจำนะคะ ทำอาชีพอิสระ เพราะว่าบางคนค้นพบนะคะว่าอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพเสริมเนี่ย บางอาชีพนะคะ สามารถทำรายได้ดีกว่างานประจำที่ทำ แล้วก็มักที่จะเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะการโคจรของดาวบ่งบอกว่า คุณจะให้ความสำคัญกับการมีอิสรภาพทางการเงินอย่างจริงจัง ทุกคนอยากมีอิสระในเรื่องนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าพลังในการที่จะขับเคลื่อนให้ได้มามันไม่เท่ากัน เมื่อดาวการเงินของคุณเป็นเกษตรนะคะ คุณย่อมมีความได้เปรียบอยู่แล้ว เหมาะที่จะต้องลุกนะคะ ขึ้นมาทำสิ่งที่มันเป็นการเปิดช่องทางโอกาสให้เข้ามาด้วย แต่ว่าในโซนสีแดงนี้นะคะ จะไปเร่งรีบเอาผลสำเร็จคงยังไม่ได้ค่ะ ส่วนพลังงานของดาวพฤหัสนะคะ จากภพปุตตะมาภพอริ เป็นการเปลี่ยนผ่านนะคะ จากที่คุณเน้นเรื่องของไอเดียการมีแรงบันดาลใจ มาสู่ความท้าทายนะคะ การแก้ปัญหาอย่างเต็มตัว เกณฑ์นี้นะคะ เป็นเรื่องของอุปสรรคซะส่วนใหญ่ค่ะ ฟังไว้นะคะ เพื่อป้องกันหรือว่าตั้งรับ ความหนักเบาแต่ละคนจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ แค่ว่าเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ลองไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดู แต่ว่าความที่เป็นดาวพฤหัสนะคะ ประธานดาวฝ่ายดี ต้องบอกว่าปัญหาหรือว่าเรื่องยากที่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนเป็นการติเพื่อก่อค่ะ ให้คุณได้เห็นปัญหาในสิ่งที่คุณละเลยมาก่อนหน้านี้มากกว่านะคะ ไม่ได้เข้ามาสร้างเหตุเพื่อทำลาย แล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาใหม่แบบที่ไม่มีเหตุมีผล ไม่มีที่มาที่ไป แต่นะคะ เพื่อให้คุณได้สะสางค่ะ ได้แก้ปัญหา ไม่ให้มันลุกลามบานปลายมากกว่า เกณฑ์ของเรื่องลับๆหลายๆอย่างนะคะ อะไรที่เคยถูกซุกไว้ใต้พรมค่ะ มันจะเริ่มเปิดเผยออกมาให้เห็น เป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ เช่นเรื่องของสุขภาพที่เพิกเฉยนะคะ ละเลยไม่ค่อยให้ความสำคัญ กลายเป็นต้องไปพบหมอตรวจอย่างจริงจัง ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจที่สะสมกันมา เริ่มกลายเป็นความวิตกกังวลค่ะ ภาระบางอย่างที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เข้ามาแบบที่ไม่ได้ทันตั้งตัว หรือว่าหลบหลีกอะไรมาก่อนหน้านี้ มีโอกาสที่คุณจะต้องเผชิญหน้า ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าเรื่องใดในใจที่ฟังแล้วมันปรากฏขึ้นมาในช่วงนี้ คุณพร้อมจะรับมือกับมันด้วยท่าทีแบบไหน บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการมีข้อพิพาทนะคะ เป็นคดีความ หรือว่าการเจรจาต่อรองก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน วิธีการสื่อสารก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ บางส่วนนะคะไม่ใช่ทั้งหมด จากที่ไม่ค่อยจะอะไรมากมาเป็นแนวสั่งการค่ะ วิธีการตั้งรับก็ง่ายๆนะคะ ควรคิดก่อนพูดให้มากค่ะ หรือถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับงานการให้ข้อมูล ยิ่งต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ มีความแม่นยำ จะทำด้วยความชำนาญแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ มันมีโอกาสพลาดได้ การแสดงความคิดเห็นในทางลบนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไปก่อน ต่อให้คุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตาม เพราะมันอาจจะกลายเป็นชนวนของความเข้าใจผิดหรือว่าขัดแย้งโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องของเอกสารนะคะที่ทำไปก่อนหน้านี้ ถ้าไม่รอบคอบนะคะ ก็อาจจะมาส่งผลให้เกิดความยุ่งยากได้หลังจากนี้เหมือนกัน การนัดหมายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อน ถ้าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็ควรเผื่อเวลาไว้หน่อยค่ะ หรือไม่นะคะ คุณอาจจะต้องเป็นคนกลางค่ะ เข้าไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของคนอื่น และในสังคมการทำงานนะคะ ก็อาจจะมีเหตุให้ได้กระทบกระทั่งกับใครบางคน ช่วงนี้นะคะ คุณลองสังเกตดูค่ะ ว่าบางคนนะคะ ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้อง แทนที่จะช่วยกันนะคะ support กัน กลับกลายเป็นนะคะ เป็นแรงกดดัน หรือว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังถูกจับผิดนะคะ ถูกพูดถึง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ บางคนก็อาจจะเป็นการติเพื่อก่อค่ะ แต่บางคนก็ไม่ กับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องเองก็เช่นกัน สามารถมีปัญหาได้ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ส่วนเรื่องเก่าๆนะคะที่เคยเก็บไว้ปัญหาที่ไม่ได้มองว่าเป็นรูปธรรม มันอาจจะย้อนกลับมาให้คุณจะต้องสะสาง มีความเป็นไปได้ที่จะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โรคเก่าหรือว่าอะไรที่มันเป็นๆหายๆมานานค่ะ กลับมารบกวนได้ใหม่ หรือว่าความคิดที่มีอคติกับใครบางคนนะคะ มันหวนมาให้นึกถึง หรือแม้แต่นะคะการถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจ โดยเฉพาะที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ มรดกพินัยกรรม ดาวพฤหัสเป็นดาวฝ่ายดีนะคะ แม้อยู่ในตำแหน่งที่ท้าทาย แต่เขาจะชี้แนะทางออกให้คุณค่ะ รู้จักที่จะวางใจหรือว่าปล่อยวางนะคะ อะไรที่จัดการไม่ได้ อาจจะต้องยอมนะคะ ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ อีกทั้งนะคะ ความไม่แน่นอนที่เข้ามาได้ในรูปแบบต่างๆ ที่คุณจะต้องเรียนรู้หรือว่าปรับตัวแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน เช่นนะคะ ต้องติดต่อดีลงานกับต่างชาติต่างภาษา ถ้ามองให้ดีนะคะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้ฝึกฝน ขยายขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง แต่ละคนนะคะ คุณจะเจอในรูปแบบที่แตกต่างกัน มองให้เห็นในด้านที่ดีของความยากนั้นให้เจอค่ะ ตำแหน่งของอุปสรรคก็จริงนะคะ แต่มันแฝงไว้ด้วยการเรียนรู้เพื่อให้คุณพัฒนาได้หลายรูปแบบ เรื่องของการสื่อสารนะคะ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด จากที่เคยพูดตรงๆนะคะ อาจจะต้องฝึกพูดอย่างมืออาชีพค่ะ ให้ชัดเจนตรงประเด็น แล้วก็ต้องไม่แตกหัก อีกทั้งนะคะ เรียนรู้การมีขอบเขตกับคนใกล้ตัวค่ะ บางคนนะคะ เคยปล่อยให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน ล้ำเส้นหรือว่าก้าวก่ายเรื่องของคุณมากจนเกินไป ก็จะได้ฝึกที่จะปฏิเสธอย่างมีเหตุมีผลนะคะ เรียนรู้ที่จะบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพค่ะ ภาระหน้าที่กับการดูแลสุขภาพนะคะ จัดลำดับให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดีค่ะ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ดูแล้วมีความท้าทายนะคะ จงมองหานะคะ โอกาสในวิกฤตให้เจอ ที่คุณนะคะจะได้สะสางบางสิ่งบางอย่างให้มันคลี่คลายค่ะ เพื่อที่ว่าต่อไปคุณจะได้ขับเคลื่อนได้อย่างมีความคล่องตัวมากขึ้น และก็มาถึงดาวเสาร์นะคะ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเช่นกันค่ะ เพราะว่าเป็นดาวประจำราศีของคุณ การขยับของเขานะคะ ย่อมมีผลต่อการกระทำความรู้สึกนึกคิดแล้วก็การตัดสินใจของคุณโดยตรง จะให้ผลต่างจากราหูนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ การเดินทางของดาวดวงนี้นะคะ เหมือนว่าวางมือจากเรื่องบางเรื่องชั่วคราวค่ะ เพื่อไปสะสางบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ มีการเดินทาง การไปมาหาสู่ การปรึกษาหารือ หรือว่าจัดการเกี่ยวกับเอกสารสำคัญบางอย่าง หรืออาจจะมีข้อพิพาทนะคะ เกี่ยวกับญาติพี่น้องบางคนที่กำลังหาทางออกบางอย่างร่วมกัน หรือนะคะเข้าไปช่วยเหลือประสานงานให้ความช่วยเหลือบางอย่างก็ได้ เหตุการณ์เป็นเหมือนกับว่าต้องจัดการแค่ช่วงสั้นๆค่ะ หลังจากนี้นะคะเมื่อสะสางเสร็จก็จะกลับไปโฟกัสเรื่องของทรัพย์สินรายได้ความมั่นคงร่วมกับราหูแบบจริงจังอีกครั้ง เหตุการณ์ที่พอจะเป็นไปได้นะคะในช่วงนี้ เคลียร์เอกสารสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีนะคะ สัญญาข้อผูกมัดเก่าๆ หรือว่าแก้ปัญหาข้อผิดพลาดในการทำงานบางอย่างค่ะ ที่จะต้องทำร่วมกับผู้อื่น สะสางความขัดแย้งกับคู่หุ้นส่วนนะคะ หรือว่าเพื่อนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน มีเหตุให้ทำให้รายได้สะดุดค่ะ ดาวเสาร์จะเข้ามานะคะ ให้ผลต่างจากราหูเมื่อก่อนหน้านี้ ราหูนะคะเขาน่าที่จะมาจุดประกายอะไรบางอย่างไว้ค่ะ ในเรื่องของผลประโยชน์ที่ดูแล้วนะคะ ไม่ชอบมาพากล เมื่อดาวเสาร์เข้ามารับช่วงต่อแค่ช่วงสั้นๆนะคะ เหมือนเข้ามาเคลียร์ค่ะ ปัดกวาดนะคะ หากมีผลประโยชน์ค้างเก่าที่คุณควรจะได้ ก็จะทำให้คุณได้ในจังหวะนี้ เหมือนเข้ามาเคลียร์ทางนะคะ ให้การเงินเข้าออกสะดวกมากขึ้น ถ้าใครทำสำเร็จนะคะ การเงินของคุณจะลื่นไหลค่ะ แต่ว่าถ้ามองว่าง่ายไหมก็คงไม่ง่ายนักนะคะ อย่างถ้าเป็นเรื่องของมรดก ถ้าเป็นสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ คุณควรต่อสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ อาจจะไม่ได้ส่งผลตอนนี้นะคะ แต่อนาคตก็ไม่แน่ โดยเฉพาะช่วงที่เสาร์และก็ราหูนะคะ กุมร่วมกันอยู่ในภพการเงิน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และในสังคมการทำงานนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายให้ต้องไปไกล่เกลี่ยค่ะ ระหว่างสองแผนกที่มีปัญหากัน ทั้งที่คุณก็อาจจะไม่ได้อยากเข้าไปยุ่ง หรือต้องเข้าไปประสานงานนะคะ โปรเจกต์ที่คนอื่นทิ้งปัญหาไว้ ต้องตามเก็บรายละเอียดนะคะให้จบ รูปแบบนะคะจะเป็นการทำที่ไม่ได้เต็มใจค่ะ แต่ว่าเป็นการทำเพื่อรักษาน้ำใจ หรือว่าในกลุ่มญาติพี่น้องนะคะ มีปัญหาแต่ว่าสุดท้ายนะคะ ก็ต้องเป็นคุณค่ะ ที่ต้องเป็นคนกลางเข้าไปช่วยในการเจรจา หรือเพื่อนนะคะ มาขอให้คุณช่วยดูเรื่องของเอกสารการเจรจาต่อรองธุระสำคัญ เพราะว่าดูแล้วคุณอาจจะทำได้ดีแล้วก็มีความน่าเชื่อถือกว่า เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานก็เช่นกันค่ะ อาจจะมีเห็นว่ามีการติดต่อมาโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เพื่อขอให้ช่วยอะไรบางอย่าง หรือตัวคุณค่ะ มีเหตุให้ต้องเดินทางนะคะ ต้องติดต่อสถานที่ราชการค่ะ ไปสำนักงานไปรับเอกสาร หรือต้องเดินทางติดต่อหลายฝ่ายหลายหน่วยงานนะคะ หรือทำเรื่องที่ต้องคอยประสานงานกว่าจะเสร็จ เช่นค่ะ เรื่องขออนุญาตขออนุมัติต่างๆ หรือพาตัวเองนะคะ ไปอบรมไปเรียนรู้หลักสูตรสั้นๆ เพื่อปรับตัวกับบทบาทหน้าที่งานใหม่ๆ ดาวเสาร์ในภพสหัชชะนี้นะคะ เหมือนกระตุ้นให้คุณจะต้องกลับมาสะสางเรื่องที่ค้างค้างค่ะ แบบเงียบๆด้วย ทั้งเอกสารการเจรจาความสัมพันธ์ และข้อสัญญาบางอย่าง เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะกลับกลายเป็นภาระที่ขวางทางทรัพย์สินหรือว่ารายได้ที่จะเข้ามาในอนาคต เป็นการจัดระเบียบนะคะ ไม่ใช่ถูกบีบคั้นซะทีเดียว เพราะถึงอย่างไรนะคะ ดาวบาปเคราะห์ในภพที่3 ก็มีข้อดีบางอย่างแฝงอยู่ค่ะ แค่ว่าวิธีการของเขาก็อาจจะไม่ได้ง่ายนัก และพอรับชมมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็น่าที่จะได้เห็นรูปสินค้าที่ปรากฏขึ้นเป็นระยะค่ะ ตรงนี้แนะนำเผื่อไว้นะคะ กลับมาลองกดเข้าไปดูภายหลังก็ได้ ตัวสินค้าในแต่ละคลิปนะคะจะปรากฏในหลายรูปแบบค่ะ ทั้งที่อยู่มุมด้านล่างซ้าย หรือว่าด้านล่างใต้คลิปไปเลยนะคะ และพอคลิกเข้าไปดูก็จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมา ในขณะที่คุณยังรับชมคลิปอยู่ด้วยก็ได้ สินค้าที่อยู่ใน YouTube นะคะจะมาจากร้านค้าใน Shopee ค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของ Shopee อยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าถึงสินค้าได้ไม่ยากสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขออนุญาตฝากสินค้าเหล่านี้ไว้ค่ะ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะคะ บางส่วนก็เป็นสินค้าที่เราใช้อยู่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ แล้วก็มาดูช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างภพอริไปที่ภพปัตตนิของดาวพฤหัสในช่วงปลายปีกันบ้าง ซึ่งดาวเสาร์นะคะ เขาก็จะย้ายกลับประกุมร่วมกับราหูค่ะ ในภพกดุมภะ สำหรับดาวเสาร์เราตีความไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับราหูโดยตรง ฟังในคลิปของราหูได้ค่ะ ว่าดาวคู่มิตรนะคะในรูปแบบของดาวบาปะเคราะห์เขาจะส่งเสริมกันในรูปแบบไหน ส่วนดาวพฤหัสนะคะ เมื่อขยับออกจากตำแหน่งของอุปสรรค ก็เหมือนกับว่าคุณได้พักหายใจหายคอกับเรื่องบางเรื่องค่ะ แค่ช่วงสั้นๆ และในช่วงรอยต่อนี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะได้ลองเปิดใจ พูดคุยหรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับใครบางคน เป็นลักษณะของการระบายหรือว่าปรับทุกข์ก็ได้ค่ะ น่าจะมีคนนะคะที่เป็นผู้ฟังหรือว่าที่ปรึกษาที่ดีเข้ามาให้คุณได้ มีที่พักใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักหรือว่าคู่ครองอย่างเดียวนะคะ ในภพปัตตนินี้นะคะ รวมไปถึงการร่วมมือ การเจรจาหรือว่าการประนีประนอมนะคะ กับคู่กรณีที่มีมาก่อนหน้านี้ จะด้วยเหตุผลที่อาจจะเห็นความจำเป็นบางอย่างร่วมกันก็ได้ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะหมดไปซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าการโคจรของดาวตั้งแต่ภพอริ ปัตตนิไปจนถึงมรณะ นี่คือเส้นทางที่ไม่ได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นดาวใหญ่ด้วย และก็ส่งผลต่อเนื่องข้ามปี มันย่อมจะต้องมีบางอย่างบางเรื่องค่ะที่ต้องยืดเยื้อ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดมันจะได้ข้อสรุปได้ แต่ว่าเพราะเป็นดาวพฤหัสนะคะ ต่อให้จะเดินอยู่บนเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ว่ามันย่อมต้องมีทางออกนะคะ มีทางไปในที่สุด ความเป็นไปได้สำหรับตำแหน่งนี้นะคะ เหมือนกับว่าได้พักนะคะ พักการต่อสู้มาเจอกับกัลยาณมิตรค่ะ เป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าได้มิตรใหม่ แล้วก็ได้คู่คิดที่พอจะช่วยให้สถานการณ์บางอย่างมันดีขึ้น มีการร่วมมือทำอะไรบางอย่างร่วมกันอย่างไม่เป็นทางการ ทั้งมีผลนะคะต่อจิตใจหรือว่าเป็นเรื่องของข้อมูลสำคัญค่ะ การชี้แนะบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในการปรับความเข้าใจ เยียวยาความสัมพันธ์ที่แตกร้าว ถ้าเป็นเรื่องของหนี้สินก็เหมาะที่จะเจรจาต่อรองประนีประนอมได้ และช่วงนั้นคุณน่าจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ มีการติดต่อการเจรจาต่อรองที่ไม่ง่ายนะคะ และต้องรอบคอบให้มากด้วย ระวังการถูกเอาเปรียบด้วยเรื่องของเงื่อนไขข้อผูกมัด หรือจำต้องนะคะรับข้อเสนอข้อตกลงที่ไม่แฟร์ เช่นนะคะ เอกสารการเช่าที่ ได้ทำเลที่ตั้งที่ดี แต่ก็มีเงื่อนไขที่ดูแล้วมีจุดที่คุณจะต้องจำยอม นี่แค่ยกตัวอย่างนะคะ เกณฑ์นี้ใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าช่วงปลายปีนะคะ คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำเอกสารลักษณะนี้ ต้องให้ความรอบคอบให้มากนะคะ อ่านให้ละเอียดค่ะ และที่สำคัญ อย่าทำเรื่องที่มีความเสี่ยงเพราะแค่เชื่อลมปากนะคะ ที่ดูแล้วน่าเชื่อถือไว้วางใจ ทุกอย่างควรทำเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะอีกด้านหนึ่งของดาวพฤหัสนะคะ เขาก็มาจากภพวินาศ การทำอะไรร่วมกับใครจะมีบางสถานะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ที่จะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นคุณ ไม่ได้โกหกแต่ก็อาจจะพูดไม่หมด คุณจำเป็นจะต้องดูคนให้ออกมองคนให้เป็นนะคะ ใจคุณต้องนิ่งค่ะ อย่ารีบสรุปใครเร็วจนเกินไป ถ้าฟังดูแล้วนะคะ ไม่ชอบมาพากลก็ตั้งข้อสงสัยไว้ได้เลยค่ะ ว่าการช่วยเหลือหรือว่าข้อเสนอนั้นมีเจตนาอื่นแอบแฝงไหม ในช่วงนั้นนะคะ คุณจะได้เจอทั้งมิตรที่ดีและก็ยังไม่ควรไว้ใจ ด้วยอิทธิพลนะคะของดาวที่เขาอยู่แค่ช่วงสั้นๆ มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นนะคะ ช่วงนั้นคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์กับใครเลยนะคะ ก็จะไม่ได้รับอิทธิพลในทางลบค่ะ หรือว่าน้อยลง เป็นการได้เพื่อนได้มิตรสหายทั่วไปก็ได้ และก็มีโอกาสที่จะมาจากแดนไกลนะคะ หรือว่ารู้จักกันบนโซเชียลออนไลน์ และจะว่าไปนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ช่วงทดลองค่ะ การมาของดาวเสาร์นะคะ ของจริงเขาจะอยู่ในปีหน้านะคะ 2569 ที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะอย่างเต็มตัว จะทำอะไรเพื่อเป็นการปูรากฐานเพื่ออนาคตก็ควรเริ่มนะคะ แต่ยังไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาค่ะ โดยที่นะคะจะต้องอ้างอิงจากดวงเมืองด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าการขยับของดาวลักษณะนี้นะคะ ก็เหมือนการเดินหน้าได้3ก้าวถอยหลัง2ก้าวนั่นแหละค่ะ อย่าเพิ่งประมาทที่จะทำอะไรเกินตัว แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อย่าทำให้ตัวเองเสียโอกาสในสิ่งที่คุณควรจะได้ และสุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้ว่าในปี 2568 ดาวแต่ละดวงนะคะ โดยเฉพาะเป็นดาวใหญ่ จะขยับตัวในแต่ละช่วงแค่ช่วงสั้นๆ แต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่จะเกิดขึ้นแค่ผ่านมา โดยที่จะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้กับเรา ตรงกันข้ามนะคะ มักที่จะมาปลุกความรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวเราให้มันตื่นขึ้นค่ะ แค่อาจจะไม่รู้ตัวกัน ปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นปีที่สำคัญอีกปีหนึ่งก็ว่าได้ บางอย่างก็ต้องปล่อยไปนะคะ บางความเชื่ออาจจะถูกท้าทายว่ายังคงต้องเชื่อแบบนั้นต่อไปไหม และบางความฝันก็จะถูกเรียกร้องว่าให้ต้องลงมือทำอย่างจริงจังสักที และบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย มีหลายเกณฑ์นะคะที่ชวนฟังแล้วเหนื่อยแทนค่ะ ลัคนาราศีมังกร เส้นทางที่คุณจะต้องอาศัยความตั้งใจอย่างมากนะคะ มีแรงกดดันที่เข้ามาทดสอบคุณหลายรูปแบบ และเรื่องของการเงินคุณค่าภายในตัวเองก็จะกลายเป็นประเด็นที่สำคัญ มีช่วงที่คุณสามารถสร้างทรัพย์ได้ และช่วงที่คุณจะต้องรักษาทรัพย์อย่างระมัดระวัง ในขณะที่ดาวพฤหัสนะคะ ดาวตัวช่วยของคุณ ก็มาอยู่ในจุดที่ดูเหมือนจะมีอุปสรรค แต่ว่าเขาก็จะทำหน้าที่นะคะ เป็นเหมือนผู้ชี้ทางสว่างค่ะ ให้คุณได้เห็นปัญหาที่ควรจะสะสางก่อนที่มันจะสายเกินไป อยากให้คุณจำไว้นะคะว่า บททดสอบนะคะ มันไม่ได้มาเพื่อทำลายค่ะ แต่มาเพื่อสร้างพลังงานใหม่ๆ เพื่อที่คุณจะได้แข็งแรงกว่าเดิม ใครที่รู้สึกเหนื่อยนะคะ จนอยากหยุดพักคุณพักได้นะคะ อย่ามัวแต่โฟกัสภายนอกค่ะ จนลืมเสียงของร่างกายตัวเอง แค่นะคะ คุณอย่ายอมแพ้ต่อความเชื่อความศรัทธาที่คุณมี โอกาสนะคะ มันมีรออยู่ในทุกๆทางแยกนั่นแหละค่ะ บนเส้นทางที่ดูเหมือนจะขรุขระ เพราะว่านั่นมันคือวิถีของพวกคุณนะคะ ลัคนามังกร คุณไม่ได้ปีนเขาเล็กๆกันนะคะ แต่คุณกำลังไต่ภูเขาสูงนะคะ ที่สุดแล้วในชีวิตก็ว่าได้ ขอให้หัวใจของพวกคุณหนักแน่นแล้วก็มั่นคงเข้าไว้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนนะคะ ลัคนาราศีมังกร และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ